สวัสดีครับ ผม A จาก siamautopart ดอท คอม และ ซีนอนไทย ดอท คอม ผมมาแนะนำสินค้านะครับ สินค้าในวันนี้เป็น LED Night Rider นะครับ ให้แสงสีขาวครับ ตัวแท่ง LED นี้นะครับ มียางกันน้ำคลุมอยู่ข้างนอกครับ ก็คือว่าสามารถติดตั้งด้านนอกได้กันน้ำได้ครับ อุปกรณ์ในชุดมีรีโมทคอนโทรล กล่องควบคุมและตัว LED เองนะครับ LED นี้ให้แสงสีขาวนะครับ สามารถควบคุมให้เปลี่ยนเป็นไฟกระพริบหรือไฟวิ่งตามรูปแบบต่างๆได้ด้วยการกดปุ่ม B นะครับผม ปุ่มปุ่ม C นี้คือเป็นการเร่งความเร็วนะครับ ให้รูปแบบเร็วขึ้น ปุ่ม A นี้เป็นการ กดเพื่อให้รูปแบบที่วิ่งนั้นช้าลง ปุ่ม D เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ การต่อนี่คือต่อผ่านสวิตช์ เอ ซี ซี ได้เลยครับ โดยมีเพียงขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบธรรมดา ผมจะสาธิต step แรกนะครับ อันนี้คือ step แรกนะครับ ที่เมื่อมีไฟ วิ่งเข้าวงจร ต่อมานะครับ ผมจะกดปุ่ม B เพื่อเปลี่ยน step นะครับ ครับ กดแล้วจะเปลี่ยน step ไปเรื่อยนะครับ คราวนี้ผมจะกดปุ่ม C นะครับ เพื่อให้เร่งให้ step เร็วขึ้นนะครับ ให้การวิ่งของไฟเร็วขึ้น จะเห็นว่าไฟวิ่งเร็วขึ้นนะครับ กดปุ่ม A นะครับ เพื่อให้ไฟวิ่งช้าลงครับ ไฟก็จะวิ่งช้าลง ครับ ปุ่ม B นะครับ เปลี่ยน step ครับ แล้วปุ่ม D ปิดนะครับผม โอเคครับ สนใจสินค้านะครับ สามารถ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรตามคลิปนี้นะครับผม หรือเยี่ยมชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ ซีนอนไทย ดอท คอม และ siamautopart ดอท คอม ผม A นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ